สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่ศักยภาพของตัวคุณเองเนี่ยดีนะครับในเดือนนี้เนี่ยจะทำอะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องเน้นกับการขายความเป็นตัวตนของคุณนะเพราะว่าดาวมันมีกำลังดีมันส่งผลนำพาเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆกับคุณได้ดีนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์กันว่าในเดือนมิถุนายน 2567 เนี่ยชาวลัคนาสิงห์จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันเนี้ยเป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเดือนนี้เนี่ยถือว่าดาวประจำตัวของคุณดาวอาทิตย์เนี่ยมีคุณสมบัติดีทั้งเดือนนะครับ ในช่วง1ถึง14เนี่ยนะครับดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ในอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานซึ่งดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าปัสสาวะองค์เกณฑ์ซึ่งมันมีความแข็งแกร่งดีแสดงว่าคุณเองเนี่ยมีศักยภาพทำอะไรได้โดดเด่นมีความชัดเจนกับการทำอะไรแสดงออกได้ดีและมีความสามารถกับการจัดการเรื่องของการงานได้ดีนะครับส่วนตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปอยู่ในจุดนี้นะครับซึ่งไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าราภะมันส่งผลให้ทำอะไรก็จะมีเกณฑ์กับการสำเร็จได้ดีนะครับและดาวอาทิตย์ไปอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันได้ตำแหน่งราชาโชคมันทำให้คุณทำอะไรได้รับความนิยมมันมีโอกาสกับการได้รับการตอบรับและก็เป็นที่ชื่นชมได้รับความสำเร็จได้ดีเพราะฉะนั้น จุดที่ดีในเดือนนี้เลยก็คือศักยภาพของดาวประจำตัวของคุณเพราะฉะนั้นที่ผมเปรยไว้ในเบื้องต้นว่าในเดือนนี้นะครับการจะทำอะไรคุณอาจจะต้องเน้นทำเองเน้นการขายความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยซึ่งมันเป็นจุดแข็งในเดือนนี้นะครับส่วนในมุมที่อาจจะยังคงต้องระวังอยู่ก็จากการที่มีดาวเสาร์มาเล็งลัคนาคุณอยู่นะครับซึ่งดาวเสาร์เล็งลัคนามันเป็นพินทุบาทเนาะแถมดาวเสาร์มันมาจากคำว่าอริมันก็ยังมีเรื่องของปัญหาให้คุณต้องคอยจัดการนะครับและคุณอาจจะยังต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะการมีดาวเกตกระตุ้นก่อนวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยมันก็จะต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิดหรือเกิดเรื่องแปลกๆได้ง่ายนะครับก็ยังคงต้องระวังอยู่นะครับแถมในช่วงต้นเดือนเนี่ย1 ถึง 2เนี่ยการที่ดาวอังคารยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเนี่ยนะครับดาวอังคารตกมรณะมันเป็นพินทุบาทมันส่งผลให้คุณเองทำอะไรดูมีความวู่วามดูมีความมุทะลุซึ่งอันนี้มันต้องระมัดระวังเพราะมันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยดูมีความมั่นอกมั่นใจเวลาทำอะไรก็มักจะมีความวู่วามได้ง่ายนะครับซึ่งเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่2ไปดาวอังคารย้ายอันนี้จะอยู่ในมุมที่ดีเพราะดาวอังคารไม่ตกมรณะแล้วนะครับมันส่งผลให้ความมุทะลุความวู่วามอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลดลงไปนะครับแถมดาวอังคารมาอยู่ในบ้านตัวเองที่ เป็นคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญ ความสะดวกสบายนะครับ การมีชื่อเสียงหรือการได้รับการสนับสนุน เพราะฉะนั้นส่งผลดีที่คุณทำอะไรคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเกียรติได้รับการมีชื่อเสียงได้รับเกียรติรางวัลในจังหวะนั้นได้ดี และก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ พอวันที่ 4 ดาวพุธย้ายนะครับ ซึ่งพอดาวพุธย้ายมาเนี่ยเขาก็มาอยู่ในบ้านตัวเอง ได้ตำแหน่งเกษตร ดาวมีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสกับการมีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องเงินทองของคุณด้วย เพราะดาวพุธเป็นเรื่องเงินทองด้วย เวลามันแข็งแรงก็จะดีกับเรื่องการเงินด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปพูดในหัวข้อเรื่องการเงินนะครับ พอวันที่ 14 ดาวศุกร์ย้าย 15 ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณย้ายมาอยู่ในคำว่าลาภะเนี่ยนะครับ ถึงแม้ดาวอาทิตย์จะไม่ได้ได้องค์เกณฑ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เจอกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรที่ได้องค์เกณฑ์อยู่ด้วยนะครับ หรือไม่ได้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับ แต่ดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชค ซึ่งมันแปลว่าบางทีการทำอะไรของคุณ มันจะได้รับการสนับสนุนมีคนช่วยจัดการนะครับ มันทำให้ยังมีโอกาสกับการได้อะไรที่มันง่ายๆ แถมมันไปอยู่ในคำว่าลาภะ มันก็เลยส่งผลให้ทำอะไรมันดูมีเกณฑ์กับการสำเร็จได้ง่ายในจังหวะนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ดีต่อเนื่อง ซึ่งทำอะไรก็ยังสำเร็จได้ดี พอวันที่ 18 นะครับ ดาวเกตก็ย้ายในมุมที่ดีดาวเกตก็ไม่ได้กระตุ้นดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอริแล้วแต่ดาวเกตก็ยังไปอยู่ในคำว่าอริโดยตรงยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าพอดาวเกตมันไม่ได้เจอกับดาวเสาร์มันอาจจะลดความรู้สึกแบบกังวลหรือหวาดระแวงของคุณนะครับลงไป เพราะมันไม่ได้กระตุ้นดาวเสาร์ที่มันต้อง คิดเยอะหรือระมัดระวังระแวงแล้วนะครับคราวนี้พอวันที่ 27 ดาวพุธก็ย้ายแต่ถือว่าดาวพุธย้ายไปเนี่ยนะครับมันอาจจะไปยากหน่อยกับเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรต่างๆแต่ถือว่าการที่ดาวตัวคุณยังอยู่ในเรื่องของความสำเร็จและอยู่กับดาวดี แล้วก็มีคุณสมบัติดีมันยังสามารถจัดการอะไรที่มันก่อให้เกิดความสำเร็จลาภผลอะไรต่างๆกับคุณได้ดี แค่จุดที่ต้องระวังเพิ่มขึ้นก็คือเวลาดาวพุธไปตกภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศดาวพุธมักจะถูกแปลเป็นดาวคำพูดนะครับเวลาดาวคำพูดตกวินาศต้องระวังการพูดจาอะไรและบางทีไม่ชัดเจนมันก่อให้เกิดผลเสียอันนี้ต้องระวัง มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9เนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ากัมมะและดาวเนี่ยอยู่กับดาวที่ดีนะครับก็คือเพราะฉะนั้นเวลาการเงินไปอยู่ในคำว่ากัมมะยังมีช่องทางการเงินที่มาจากเรื่องของการงานเป็นหลักแหละนะครับตัวคุณเองก็ไปโฟกัสกับเรื่องของการงานและก็อยู่ร่วมกับดาวการเงินแสดงว่าในช่วง 1-9 ก็ยังสามารถหาเงินหาทองจากเรื่องของการงานได้ดีเพราะคุณมีศักยภาพกับการจัดการเรื่องของการงานได้ดีอยู่แล้วนะครับการอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าของบ้านเรื่องการงานเองและเขาเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวการเงินของคุณก็ส่งผลให้งานที่ได้ในช่วงนี้ก็เป็นงานที่ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับการอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะมีโอกาสกับเรื่องของการลงทุนหรือช่องทางย่อยๆกับเรื่องของการเงินที่เข้ามาได้ดีด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้พอวันที่2นะครับดาวอังคารก็ย้ายการที่ดาวอังคารย้ายมาเนี่ยมาอยู่ในบ้านตัวเองคำว่าสุภะซึ่งแปลว่าการส่งเสริมการสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินถ้าเกิดจะต้องการความช่วยเหลือต้องการการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเนี่ยก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนกับคุณได้ดีนะครับพอวันที่10ดาวพุธก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าลาภะแน่นอนดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าลาภะแล้วอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงมันแปลว่ามันมีเงินที่เข้ามาได้ดีนอกจากช่องทางการเงินหลักๆนะครับเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าลาภะมันอาจจะได้อะไรที่มันเป็นเหมือนกับได้การเงินที่มันเป็นเหมือนแบบโชคลาภลักษณะแบบนั้นหรืออาจจะมีเกณฑ์กับการได้ของขวัญของรางวัลที่เป็นของมีค่าก็ได้เพราะเวลาดาวกระดุมพระที่หมายถึงของมีค่าก็ได้นะครับไปอยู่ในเรื่องของลาภะที่ได้เป็นโชคเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อเนื่องกับเรื่องของการเงินและจังหวะนี้ถ้ามันดิวธุรกิจอะไรได้ก็จะเป็นธุรกิจหรือช่องทางการเงินที่มันเป็นระยะยาวเพราะดาวมันได้ตำแหน่งเกษตรนะครับพอวันที่ 14 ดาวศุกร์ย้ายและก็ 15 ดาวอาทิตย์ย้ายมาเพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องการงานมาอยู่ในช่องโชคลาภมันยังมีโอกาสกับการได้งานต่อเนื่องแล้วก็ยังเป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างการเงินได้ดีนะครับดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณมาได้ตำแหน่งราชาโชคคุณเองมีเกณฑ์กับการมีโชคและก็อาจจะเป็นโชคกับเรื่องของการเงินแล้วก็โชคกับเรื่องของธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยหยิบจับอะไรมันมีโอกาสกับการหาเงินหาทองได้ดีนะครับในช่วงนี้ส่วนพอ 18 ดาวเกตย้ายและ 25 ดาวพุธย้ายคราวนี้ดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เรื่องของการเงินมันอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นได้จุดที่ต้องระวังเลยนะครับสำหรับธุรกิจทั่วๆไปก็คือคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายการหลงลืมเป็นเหตุให้ทรัพย์สินสูญหายนะครับระวังเรื่องของการโดนโกงโดนบดบังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงจังหวะนี้นะครับ ส่วน ถ้าจะใครที่บังเอิญอยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์มันก็ยังมีเกณฑ์กับเรื่องของการเงินของคุณที่ไปเกี่ยวกับด้านนั้นที่ยังมีโอกาสกับการได้เข้ามาอยู่ แต่ว่าอาจจะบอกเผื่อล่วงหน้าไว้นิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยนะครับดาวพุธดาวการเงินเนี่ยนะครับจะต่างจากเดือนนี้และเดือนนี้คือดาวเขาเดินเร็วเดือนหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงประมาณปลายกรกฎาเนี่ยนะครับเขาจะมีการเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่เงินเนี่ยเข้าช้าแถมอยู่ในคำว่าวินาศมันมีความผันผวนมีเหตุของการยกเลิกอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องบริหารเรื่องของการเงินไว้ให้ดีในเดือนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดจะจัดการทำอะไรได้เนี่ยทำสักก่อน27เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณแข็งแรงดีนะครับและดาวเดินดีจะดูง่ายกว่านะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวเสาร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกี่ยวกับด้านการเงินมันก็จะถูกแปลเป็นเรื่องของสินเชื่อนะครับดอกเบี้ยเรื่องค่าเช่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเดือนกรกฎาเนี่ยดาวจะเดินถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ดาวมันยังเดินปกติเนี่ยการจัดการเรื่องสินเชื่อเรื่องดอกเบี้ยเรื่องค่าเช่าอะไรเนี่ยมันจะดูง่ายกว่ามันจะดูไม่ค่อยล่าช้าเพราะเดือนหน้ามันจะมีเกณฑ์ล่าช้าเพราะฉะนั้นก็พยายามรีบจัดการซะตั้งแต่เดือนนี้จะส่งผลดีกับชาวลัคนาสิงห์มากกว่า มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้มีดาวมาอยู่ในช่องการงานของคุณเยอะเลยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลักษณะของงานที่จะเข้ามาในหลากหลายแนวหลากหลายช่องทางนะครับเพราะดาวมารวมอยู่กันเยอะนะครับส่วนดาวศุกร์ดาวการงานเองเนี่ยในช่วง 1-14 อยู่ในบ้านตัวเองเลยได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยถือว่าดีสำหรับคนลัคนาสิงห์นะครับการมีดาวพฤหัสมาร่วมอยู่ด้วยนะครับดาวพฤหัสมาจากคำว่ามรณะดาวพฤหัสมาจากคำว่าปุตตะเพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังกับการจะเปลี่ยนแปลงการจะโยกย้ายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ชัดเจนนะครับที่ผมบอกไปในเดือนที่แล้วว่าอาจจะรอสักนิดนึงรอให้หลังวันที่2มิถุนาไปเพราะว่าพอวันที่2มิถุนาเนี่ยดาวอังคารเขาจะย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองออกจากภพมรณะมันจะทำให้การตัดสินใจอะไรของคุณเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นไปด้วยความวู่วามและนะครับมันก็จะดีต่อการตัดสินใจแถมดาวอังคารเป็นคำว่าสุภะแข็งแรงดีนะครับได้ตำแหน่งเกษตรมันมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนหรือมันมีความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นได้ดีนะครับดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณก็อยู่ในเรื่องของการงานเดือนนี้ในช่วง 1-14 เช่นกันดาวสัมพันธ์กับดาวศุกร์ดาวการงานเองเป็นคู่สมพลมันส่งผลให้คุณมีศักยภาพกับการบริหารจัดการวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับการงานได้ดีดาวอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานมันจะมีมิตรที่ดีที่คอยช่วยคุณด้วยแถมดาวตัวคุณเองได้ตำแหน่งอุจจาพิมุขมีกำลังเด่นดีดาวได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะองค์เกณฑ์ก็มีความแข็งแกร่งดีเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ค่อนข้างเด่นกับเรื่องของการงานที่คุณจะ มีช่องทางการหางานได้ดีจัดการเรื่องของการงานได้ดีและมีความชัดเจนกับเรื่องของการงานที่จะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนได้ดีด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้พอวันที่10ดาวพุธย้ายนะครับและพอวันที่14ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ย้ายซึ่งดาวการงานของคุณก็จะย้ายคืนวันที่14ไปอยู่ในคำว่าลาภะถึงแม้ดาวจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมไม่ได้ได้เกษตรไม่ได้ได้อุดมเกณฑ์แต่ดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าลาภะแสดงว่ามันยังมีงานที่ได้เข้ามาอยู่แหละนะครับและประกอบกับในช่วงที่ดาวพุธเขายังอยู่ร่วมกันก่อนวันที่27เนี่ยดาวพุธยังแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองที่เป็นเรื่องของโชคลาภแสดงว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเข้ามาได้ดีแถมดาวพุธเองก็เป็นดาวการเงินแสดงว่างานก็ยังได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับส่วนดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณก็ยังสัมพันธ์กับดาวการงานซึ่งดาวตัวคุณยังได้ตำแหน่งราชาโชคมันทำให้เวลาคุณทำอะไรคุณเจรจาอะไรติดต่ออะไรนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนและก็เป็นที่นิยมเป็นที่ตอบรับได้ดีก็ส่งผลดีกับเรื่องของการงานนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวพอ 27 ดาวพุธย้ายออกไปมันอาจจะดู drop ลงไปบ้างเพราะดาวเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วแต่ถือว่าดาวการงานของคุณยังอยู่กับดาวตัวเองที่ร่วมกันได้ดีแสดงว่าคุณยังบริหารจัดการเรื่องของการงานได้ดีอย่างที่บอกกับเดือนนี้เน้นกับการขายอะไรที่มันเป็นตัวเองเนี่ยนะครับมันมีส่วนกับการนำพาทั้งเรื่องการเงินและเรื่องการงานได้ดีสำหรับคุณนะครับแต่การที่ดาวพุธย้ายไปในวันที่27ไปแล้วเนี่ยมันไปต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นถ้างานของคุณสัมพันธ์กับด้านการเงินคุณก็จะต้องรอบคอบมากขึ้นเพราะเวลาดาวการเงินตกวินาศมันอาจจะมีความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนกับเรื่องของการเงินที่เกิดขึ้นได้ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวราหูเนี่ยแหละครับดาวก็ยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะจุดที่ต้องระวังนะครับก็ยังต้องพูดอยู่ทุกเดือนก็คือระวังเรื่องสุขภาพของคู่ของคุณที่เขาอาจจะมีเกณฑ์กับการป่วยที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่อีกจุดหนึ่งก็คือการมีดาวเสาร์นะครับมาเล็งลัคนาคุณเป็นพินทุบาทและดาวเสาร์มาจากคำว่าอริมาอยู่ในคำว่าปัตตนิเนี่ยมันก็ยังส่งผลต้องระวังเรื่องของการขัดแย้งกันง่ายนะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงก่อนวันที่18การมีดาวเกตมากระตุ้นนะครับอยู่ในเรื่องของความรักและบังเอิญต้องเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าอริมันก็อาจจะกระตุ้นเรื่องของความขัดแย้งกระตุ้นเรื่องของความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับซึ่งในช่วง 1-2 เนี่ยมันต้องระวังมากหน่อยเพราะดาวอังคารที่ไปตกมรณะมันส่งผลให้ในช่วงที่คุณมั่นอกมั่นใจตัวเองโดดเด่นเนี่ยคุณอาจจะเวลาทำอะไรเน้นเอาสะใจมุทะลุนะครับก็อาจจะเป็นเหตุให้เกิดการขัดแย้งกับเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 2 ไปแล้วนะครับดาวอังคารย้ายไปอยู่ในคำว่าสุภะซึ่งแข็งแรงดีสุภะถ้าไปเกี่ยวความรักมันหมายถึงการไว้เนื้อเชื่อใจกันมันก็จะมีเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกันเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่มันดูมีความระแวงกันอยู่เนี่ยนะครับและเดี๋ยวพอ 18 ที่ดาวเกตย้ายออกจากเรื่องของความรักย้ายออกจากไม่ต้องเจอกับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของความหวาดระแวงอะไรต่างๆเนี่ยกับเรื่องของความรักมันก็ลดลงส่วนคนโสดนะครับโดยหลักๆการที่มีดาวเสาร์ที่ยังเล็งกับลัคนาของคุณอยู่นะครับและมาจากคำว่าอริมันก็ยังไม่ใช่ช่วงปีที่ดีที่คุณจะตัดสินใจอะไรกับเรื่องของความรักนะครับเพราะมันอาจจะมีเกณฑ์กับการขัดแย้งมีปัญหากันได้ง่ายและดาวความรักยังไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์กับการที่จะเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพดีทำอะไรดูมีความโดดเด่นดีในช่วงครึ่งแรกพอช่วงครึ่งหลังเนี่ยดาวตัวเองไปได้ตำแหน่งราชาโชคอันเนี้ยมันเป็นที่นิยมเลยทำอะไรจะได้รับความสนใจได้รับการตอบรับแล้วก็จะส่งผลให้คุณดูมีเสน่ห์นะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ได้ดีเพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในช่วงก่อนวันที่18เนี่ยการมีดาวเกตกระตุ้นอยู่เนี่ยนะครับคนที่คุณพบเจออาจจะเป็นคนที่แบบอารมณ์รุนแรงขี้หึงหึงแรงอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาให้ดีแต่อย่างที่บอกครับโดยภาพรวมยังคงต้องระมัดระวังกับคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์และยังอาจจะมั่นใจอะไรไม่ได้มากนักกับเรื่องของความรัก มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับและเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีดาวโคจรมาอยู่ในเรื่องโชคลาภเยอะแสดงว่ามันก็เพิ่มโอกาสกับเรื่องของความสำเร็จได้ดีในเดือนนี้เนี่ยดาวพุธดาวโชคลาภของคุณเดินเร็วนะครับก็ช่วง 1-9 เนี่ยดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่ากัมมะนะครับอยู่กับดาวที่ดีกับตัวเขาเองเจ้าของบ้านก็แข็งแรงและเป็นคู่ธาตุน้ำกันแสดงว่าในช่วง 1-9 เนี่ยถ้าจะมีโชคลาภอะไรมันค่อนข้างชัดว่าเป็นโชคลาภที่ได้จากเรื่องของการงานนะครับคราวนี้พอวันที่ 10 นะครับดาวพุธนะครับก่อนหน้านั้นวันที่ 2 ดาวอังคารย้ายวันที่ 10 ดาวพุธดาวโชคลาภก็ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรจังหวะนี้ดีเลยนะครับเพราะดาวมันมีความแข็งแรงมันมีโอกาสกับการได้รับอะไรชัดๆมันมีเกณฑ์กับการสำเร็จอะไรชัดๆได้แบบชัดเจนเพราะดาวมันมีความแข็งแรงนะครับดาวพุธเองอีกความหมายหนึ่งเป็นเรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์กับการได้โชคลาภที่เป็นของมีค่าทรัพย์สินของมีค่าหรือช่องทางการเงินนะครับธุรกิจที่มันมีโอกาสกับการได้รับได้ดีในช่วงนี้นะครับพอวันที่ 14 ดาวศุกร์การงานก็ย้ายมาอยู่ในช่องโชคลาภ ดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณก็ย้ายมาอยู่ในช่องโชคลาภเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสเพิ่มช่องทางการได้โชคลาภหรือความสำเร็จนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องงานก็ยังมีเรื่องของการงานที่เข้ามาได้ต่อเนื่องอยู่นะครับถึงแม้จะไม่ได้แบบโดดเด่นแข็งแรงมากนักแต่การที่สัมพันธ์ดีกับดาวโชคลาภแสดงว่ามันยังมีโชคลาภกับเรื่องการงานอยู่นะครับการที่ดาวตัวคุณนะครับมาได้ตำแหน่งราชาโชคและก็สัมพันธ์ดีกับดาวโชคลาภแสดงว่าคุณเองทำอะไรก็เป็นที่นิยมทำอะไรก็จะมีจังหวะกับการหยิบจับอะไรมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับแต่เดี๋ยวพอ 27 ดาวพุธเองก็จะย้ายไปอยู่ในคำว่าวินาศเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยนะครับคือถ้ามันจะมีเกณฑ์กับการจะได้อะไรมันอาจจะต้องเจอเรื่องของการต้องพลิกผันพลิกแพลงว่ากันเป็นเคสต่อเคสกับการที่จะได้หรือสำเร็จเข้ามามันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนตอนที่ดาวอยู่ในบ้านตัวเองยกเว้นว่าใครที่ทำอะไรที่มันไปเกี่ยวกับด้านคำว่าวินาศเกี่ยวกับสายมูเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยมันก็ยังมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จในมุมนั้นได้อยู่นะครับแต่อย่างที่บอกจากการที่ดาวตัวคุณยังอยู่ในคำว่าลาภะอยู่ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันยังเป็นเกณฑ์ที่คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้อยู่แต่อย่างที่บอกไว้ในเรื่องของการเงินนะดาวพุธเนี่ยเดี๋ยวในเดือนหน้าเขาจะเดินถอยหลังนะครับช่วงปลายเดือนเขาจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นมันจะมีความล่าช้านะครับกับเรื่องของลาภผลความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้นะครับปกติไปอยู่ในคำว่าวินาศมันก็มีความพลิกผันอาจจะต้องเจอการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆก่อนจะได้นะครับและเดี๋ยวพอมันเดินช้ามันก็จะยิ่งมีโอกาสกับความล่าช้าเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนวันที่27เนี่ยนะครับอยากได้อะไรลุยจัดการนะครับมันมีเกณฑ์กับการสำเร็จมีเกณฑ์กับการมีลาภมีผลของคุณได้ชัดเจนมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคครับแน่นอนช่วงที่มันดูมีความพีคจริงๆกับการมีโชคลาภเนี่ยก็คือช่วง 15 ถึง 26 ที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในช่องโชคลาภได้ราชาโชคและดาวโชคลาภเองเนี่ยยังอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับการมีโชคมีลาภกับคุณได้ดีจะหยิบจับอะไรใช้เลขอะไรเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคเองที่คุณจัดการนะครับส่วนถ้ามองว่าในช่วง1ถึง10เท่าที่1ถึง9นะครับดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของการงานก็คงจะเป็นลักษณะแบบการเสี่ยงโชคอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของงานตัวเลขที่ไปเกี่ยวกับงานน่ะก็อาจจะมีโอกาสกับการมีโชคได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น27ไปแล้วเนี่ยการที่ตัวคุณยังอยู่ในโชคลาภแต่ดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเสี่ยงนะครับคุณอาจจะต้องไปเสี่ยงอะไรที่มันเป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรประมาณแบบนี้นะครับหรือ ถ้าจะเสี่ยงแบบเป็นทางการก็เสี่ยงกับคนพิการอะไรแบบนี้นะครับก็ยังมีโอกาสกับการมีโชคของคุณได้อยู่ และนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ